สารคดีเพื่อผู้พิการและกลุ่มเปราะบางในสังคม โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz จัดทำโดย นางสาวธัญลักษณ์เจริญรม นักศึกษาสหกิจศึกษา จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันนี้รายการของเราขอนำเสนอ การดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์อย่างไร ให้ผู้ดูแลและผู้ป่วยมีความสุขร่วมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคและผู้ป่วยอัลไซเมอร์กันก่อน โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่มีความเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองในกลุ่มโรคสมองเสื่อม อาการที่เด่นชัดเกี่ยวกับความบกพร่องทางความคิด ไม่ว่าจะเป็นความจำ การหลงลืมวันเวลา สถานที่ บุคคลใกล้ชิด หรือแม้กระทั่งการลืมผู้ดูแล และความสามารถในด้านสติปัญญาก็จะลดลง ความสามารถด้านการรับรู้ การโต้ตอบ และการเรียนรู้จะช้าลงไปด้วย ทำให้ผู้ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์มีความสามารถในการอยู่ร่วมกับคนอื่นถดถอยลง ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ผู้ป่วยในโรคนี้ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างถูกวิธี เพราะความสามารถในการดำเนินกิจวัตรประจำวันลดลง การดูแลที่ไม่ถูกวิธีอาจทำให้ผู้ป่วยนั้นมีความวิตกกังวล และผู้ที่ดูแลผู้ป่วยมักจะมีความเครียด ความเหนื่อยล้าจากการดูแลผู้ป่วยดังกล่าว เมื่อต้องดูแลไปนานๆ และทำให้ผู้ดูแลประสบปัญหาทางด้านอารมณ์ จนเกิดความผิดหวัง เนื่องจากผู้ป่วยไม่มีวี่แววที่จะมีอาการดีขึ้นเลย จนในที่สุดผู้ดูแลเองก็ไม่ให้ความร่วมมือในการดูแลผู้ป่วยต่อไป ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องพูดถึงในวันนี้ว่า จะดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์อย่างไร ให้ผู้ดูแลและผู้ป่วยมีความสุขร่วมกันนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจกันค่ะ ผู้ดูแลควรเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ ว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มโรคสมองเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นการสืบค้นเนื้อหาจากทางทีวี หรือสื่อต่างๆตามอินเทอร์เน็ต การทำความเข้าใจโรคจะช่วยให้ผู้ดูแลสามารถรับมือและแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากโรคอัลไซเมอร์ได้ แต่ผู้ดูแลเองก็ต้องยอมรับว่าอาการของโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่การดูแลด้วยวิธีที่เหมาะสม จะลดผลกระทบทางด้านลบต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยและผู้ดูแลได้นั่นเอง และเมื่อเข้าใจโรคก็จะเข้าใจผู้ป่วย และสามารถแก้ไขอารมณ์และพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของผู้ป่วย ผ่านการหาสาเหตุที่ส่งผลกระทบถึงอารมณ์ หรือความไม่พอใจของผู้ป่วย หรือในบางทีผู้ป่วยอาจแสดงอารมณ์ที่ทำให้ผู้ดูแลผิดหวัง ผู้ดูแลต้องเข้าใจว่าอารมณ์นั้นเป็นผลกระทบมาจากอาการของโรคค่ะ ดังนั้นเรามาสร้างความเข้าใจให้ผู้ป่วยเข้าใจตัวเองด้วยกันค่ะ การอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจถึงสุขภาพที่เปลี่ยนไป ตั้งแต่อาการยังไม่รุนแรง จะสร้างความเข้าใจและทำให้ผู้ป่วยนั้นยอมรับและยินดีให้ความร่วมมือในการดูแลมากขึ้น รวมทั้งการเป็นกำลังใจและการสนับสนุนผู้ป่วย ผ่านการสร้างกิจวัตรประจำวันที่ผู้ป่วยสามารถทำเองได้ จะเป็นการช่วยลดโอกาสให้ผู้ป่วยด้อยค่าตัวเอง ซึ่งวิธีการต่อไปนี้จะเป็นหนึ่งในวิธีการที่ทำให้ผู้ป่วยนั้นลดโอกาสในการด้อยค่าตนเองค่ะ 1. สร้างกิจวัตรประจำวันที่เหมาะสมและเหมือนกัน ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ซึ่งอาจทำให้ผู้ป่วยสับสน 2. สื่อสารกับผู้ป่วยบ่อยๆ ในเรื่องต่างๆ ที่สร้างอารมณ์ในด้านบวกค่ะ 3. การเรียกชื่อผู้ป่วยบ่อยๆ จะคอยเตือนความจำและสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้ป่วย 4. หลีกเลี่ยงและป้องกันปัญหาที่อาจส่งผลต่อความไม่พึงพอใจต่อผู้ป่วยและผู้ดูแล 5. การปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์จะทำให้มีผลการรักษาที่ดีขึ้นค่ะ ดูแลผู้ป่วยแล้ว ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ผู้ดูแลควรดูแลตัวเองควบคู่ไปกับการดูแลผู้ป่วย ควรแบ่งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ มีการสับเปลี่ยนผู้ดูแลบ้าง แต่ไม่ควรบ่อยจนสร้างความสับสนให้กับผู้ป่วย ผู้ดูแลควรแบ่งเวลาทำกิจกรรมที่ตนเองชอบเพื่อผ่อนคลาย เนื่องจากว่าการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องไปนานๆ จะสร้างความเหนื่อยล้า และความเครียดที่อาจส่งผลให้เกิดความหงุดหงิด การดูแลตัวเองของผู้ดูแล จะเกี่ยวเนื่องกับการสร้างความสัมพันธ์ และส่งผลดีให้กับผู้ป่วย และผู้ดูแลไปพร้อมกันค่ะ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ โรงพยาบาลพญาไท 2 ค่ะ